มีคนถามว่าวัดพระแก้วเป็นโบราณสถานหรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับอยากจะให้ฟังจนจบเลยนะฮะ ขออ้างอิงข้อมูลจากดร.สุพนัทอภิญญาณครับหรือว่าดร.นิวนะครับเป็นนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัยแห่งหนึ่งและคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโพสต์ไขข้อสงสัยว่าพระแก้วเป็นโบราณสถานหรือไม่ผ่านทาง Facebook ระบุว่าการพิจารณาว่าพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วเป็นโบราณสถานหรือไม่นั้นจำเป็นต้องอ้างอิงจากกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพ.ศ. 2504 นะครับแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติฉบับที่2 พ.ศ. 2535 ครับ มาตรา 4 เนี่ยได้ระบุไว้ว่าโบราณสถานหมายความว่าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งโดยอายุหรือโดยลักษณะแห่งการก่อสร้างหรือโดยหลักฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นประโยชน์ในทางศิลปะประวัติศาสตร์หรือโบราณคดี ทั้งนี้ให้รวมถึงสถานที่ที่เป็นแหล่งโบราณคดีแหล่งประวัติศาสตร์และอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ดังนั้นความหมายของคำว่าโบราณสถานจึงไม่ได้จำกัดอยู่ที่การขึ้นทะเบียนหรือไม่ได้ขึ้นทะเบียนเท่านั้นนะครับหากแต่ขึ้นอยู่กับว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นเข้าข่ายตามที่ระบุไว้ในมาตรา 4 หรือไม่ถ้าใช่ก็จะเป็นโบราณสถานโดยปริยาย สำหรับพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วเป็นสถานที่สำคัญอันดับต้นๆของชาติครับอีกทั้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกย่อมเป็นโบราณสถานอย่างแน่นอน อันหนึ่งประโยชน์ของการขึ้นทะเบียนอยู่ที่มาตรา 11 ได้ระบุไว้ว่าโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วนั้น แม้ว่าจะเป็นโบราณสถานที่เจ้าของหรือผู้ครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย ก็ให้อธิบดีมีอำนาจสั่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดๆทำการซ่อมแซมหรือว่ากระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการบูรณะหรือรักษาไว้ให้คงสภาพเดิมได้แต่ต้องแจ้งเป็นหนังสือให้เจ้าของหรือว่าผู้ครอบครองทราบก่อนนะครับ หากแต่พระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วอยู่ภายใต้การดูแลการรักษาของสำนักพระราชวังอยู่แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องให้กรมศิลปากร มาดูแลรักษาซ้ำซ้อนครับเป็นที่มาของสาเหตุซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นทะเบียนพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วเป็นโบราณสถานเพื่อให้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรครับ เมื่อเป็นดังนั้นแล้ว พระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระแก้วย่อมได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 32 ผู้ใดบุกรุกโบราณสถานหรือว่าทำให้โบราณสถานเสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้โบราณสถานไร้ประโยชน์มีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีหรือปรับไม่เกิน 700,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่หากว่ากระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วผู้กระทำมีโทษจำคุกไม่เกิน10ปีหรือปรับไม่เกิน1ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็เห็นได้ชัดว่าแม้แต่มาตรา 32 ก็ได้ระบุไว้ทั้งโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนตลอดจนโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว ฉะนั้น การปั่นกระแสบิดเบือนนะฮะของเครือข่ายหนึ่ง ไม่ใช่โบราณสถานเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนั้นจึงเป็นการบิดเบือนหลอกให้ จุดๆๆอย่างนี้ละกันนะฮะผมคงอ่านตรงนี้หมดไม่ได้แต่ว่าขอบคุณนะฮะดร.สุพนัทอภิญญานะครับหรือว่าดร.นิวนะเป็นข้อมูลนะให้เพื่อนๆเอามาแลกเปลี่ยนกันละกันนะครับสามารถแลกเปลี่ยนผ่านทางช่องทางคอมเมนต์ได้แต่อยากจะให้ระมัดระวังนะครับใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะขอบคุณข้อมูลตรงนี้มากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมพยายามที่จะหาข้อมูลอันเป็นประโยชน์มาเล่าให้ฟังในลักษณะพอดแคสต์กันต่อไปนะครับรอติดตามฟังได้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับ